ບັດນີ້ເຮົາຊິຖາມຄວາມຮູ້ສຶກແມ່ເຖົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດແມ່ເຖົ້າ ລູກມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວ?
ປ້າ ຕ້ອງພູມໃຈ ເຊົາໄຫ້ຫົວລະບາດນີ້ ເຕັ້ນກໍໄດ້ ຟ້ອນກໍດີ.
ປ້າໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນມາມື້ແລກເຫັນລາວ ເຈົ້າກໍໄຫ້ເລີຍບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ໄຫ້ແລ້ວແມ່ເນາະ.
ເຈົ້າບໍ່ໄປຮັບເອົາລາວຢູ່ພຸ້ນ?
ໄປຮັບເອົາບ່ອນມານັ້ນແຫຼະ ກັນເອງ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຈະມີ FC ຫຼາຍໆເດີ ເດີ.
ນີ້ ບ່າວຈອນ
ບ່າວຈອນ ນັ້ນ ຮຽກຊື່ບໍ່ຖືກ.
ນີ້ແຫຼະ
ບ່າວຈອນ.
ດຽວຂ້ອຍ
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໂອ້
<laughs>
ທາງແມ່ເພິ່ນຄືຊິດີໃຈຂະໜາດເນາະ.
ວ່າໂທ້ ເຫັນວ່າເຈົ້າມາ ເຫັນແຕ່ຝົນກໍບໍ່ຄັກ ເຫັນເຈົ້າມາ ຈະແມ່ນ ຂ້ອຍພູມໃຈປານ
ໂດຍ ໂອ້ ແມ່ເພິ່ນດີໃຈ. ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລະ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດນຳເດີ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວຈອນ Channel ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ບ້ານໂນນສຳລານ ເມືອງສອງຄອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍມານຳບ່າວລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຜູກແຂນເອື້ອຍຫວນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນມາແຕ່ຝັ່ງໄທ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີເພິ່ນກໍໄປໄດ້ຜົວເປັນຄົນໄທເນາະ ຈັງຫວັດສຸລາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເພິ່ນກໍມາຜູກແຂນໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ ຫຼືວ່າມາຜູກແຂນເພິ່ນແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນກໍໄປກຸງເທບກໍຫຼາຍປີ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັບມາເນາະ. ກໍຄືທາງບ່າວລາວເພິ່ນກໍໄດ້ມາສົ່ງຂ່າວໃຫ້ທາງແມ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄດ້ກັບມາທາງບ້ານເນາະ ມາຜູກແຂນ ເພິ່ນກໍຊວນທີມງານເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຜູກແຂນເພິ່ນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາກັນຫຼາຍຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັບທາງບ່າວລາວເພິ່ນແດ່ ບ່າວພອນເນາະ ແລ້ວກໍບ່າວນ້ອຍ ບ່າວຈອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສະແດງຄວາມຍິນດີກັບທາງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ. ກໍໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາ ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດທາງເຂົ້າບ້ານເພິ່ນແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ມາ ລຸຍ
ດຽວຊິໄປເຮືອນເພິ່ນເລີຍເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໄກບໍ່ຕອນນີ້ໄປເຮືອນເພິ່ນ?
ບໍ່ໄກ ໄປ
ອໍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິພາເລາະຊົມໝູ່ບ້ານເພິ່ນເລີຍເນາະ ໄປຫາເຮືອນເພິ່ນເລີຍ.
ໄປກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາໄກພໍສົມຄວນມື້ນີ້ເນາະ ຫຼາຍເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສອງຄົນນີ້ເພິ່ນພາກັນເຮັດຫຍັງ? ໄປເດີ ໄປເດີ. ໄປ ຂັບໄປອີກໜ້ອຍນະ. ທີ່ຈິງເຂົ້າໝ່ອງນີ້ກໍໄດ້ເຮືອນລະ. ນີ້ແວະທາງນີ້ເດີ ໄດ້.
อันนี้ทางหน้า ต้นมะกล้วยฮะ คือเงียบแท้นี่ แม่นคือเจ้าเมื่อเบิดแล้วบ่เฮามาช้าเพิ่นเลย แม่น โอ้ ไปใช้ อ๋อ แม่นบ่ <laughs> สบายดีเด้อโดยสบายดี อ้าวโอ้โอ้อยู่บ้านหลังนี้บ่ จัดอยู่พี่เนาะ อ่ะ นี่อยู่พี่เนาะพี่น้อง อ๋อโทรศัพท์มาจอดไปจอด มองผมก็ได้เอามองนมก็ได้ อ่ะ
สบายดีเด้อผู้บ่าว
โดย
เนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ โดยสบายดีสบายดี
เอาจำได้ว่าจำได้
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง มาก็บ่ทันเพิ่นผูกแขนซ้ำเนาะ
หรือว่าใครผิด
บ่ทันจับเลยบ่ทันกับเขาไทยพุ่นเด้อ
เรา
โดย
มีอยู่จังจงไปแล้วจริง
ตัวนี้เป็นเหล่าเด้อตัวแกะนี่ลูกหลาน
อย่าเบิ่นจริงถ่ายอยู่
อ๋อนี่เหล้าขาว
มีทั้งน้ำเนาะ
ขาวเหล่าลาว
มีทั้งน้ำมีทั้งเบียร์พี่น้อง
เบาล่าว่าซั่น
เบาลาว
บ่ล่าจนกินเหล้าขาว
เบาลาวเด้อลูก
เขาก็จะหาบ่ล่าหลายคนนี่ได้
ลาว
สาวนี่
โดย
แบบใด
เขาสิไปหาลูกก็มาลูกก็สูง
โอ้พอดีเลยมาดิ่งบ่ต้องมาทางไหนซะเนาะ
อ๋อ
มีจักคน
จะหลายคนแล้วก็มาหามันจะ
หลายแล้วก็จะมาพบกับเจ้า
อ๋อ
หลาย
สงสัย FC บ่ลาวคนหลายเนาะ
เสียหลายปีเขาว่า คนก็ว่าจะเกิดมาจนว่าก็จะที่มาจับ
จนพังเด้อ ลูกมานี่ ดีใจเด้ เพราะว่ามัน
อ๋ออันนี้เนาะในหัวพี่น้อง
พอใจแล้วลูกสาวมา ลูกสาวใหญ่นี่ เกิดจะมิดหมอ ลูกสาว
ไปห่อนกันแล้วก็กี่ห่อนกัน
ลูกสาวกบ
ลูกสาวกบนี่ เอา
จะแม่นผู้หอดจอดกิน
แต่ว่าโอ้ พอใจแล้วคัน
เจ้า
พอใจนะ
ข่อยบ่ว่าสัตว์จักเด้อถ้าถามพระเจ้า
ยังก็ไม่เท่า
ให้ถ้าตามหมดเจ้ามันนะพวกในแกงก็เสียหลายว่าซั่นหายบ่มา
เดี๋ยวมันว่ากันตัวน่ะเว้าเรื่องเฮาก่อน เนาะ
บ่ได้จังว่า
บ่ได้จังว่าหรอก
มาก็ได้บ่ล่ะ
จังหาหรอกเจ้าอยู่นี่หัน ลูกเห็นแล้วอยู่นี่ก็ทำเคยแล้วเห็น
ได้
สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อพ่อกับแม่เด้อ
สบายดีสบายดีสบายดี
เนาะ
ดีมีแห้งสุขภาพแข็งเจ้าก็ได้
มาฮอดจอดเทิงมื้อนี้สุภาพพี่น้องมาฮอดเพื่อนฮอดชาติเราแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มากับบ่ทันซ้ำผูกแขนจังมุงก็
7 โมงโทษ
7 โมง
7 โมง
อาจารย์เพิ่นหลาย
เขาก็ต้อง
อาจารย์เพิ่นไม่มีหลายบ่
บอน อาจารย์เพิ่นประคาก็มีทั้งนี้ก็มีคอยขอก่อนคอยว่าอย่าลูกคอยมาตั้งแต่ปุ่น
ขั้ นเพิ่นว่า บ่แม่นหยังหรอกเพิ่นเว้าแบบว่า ถ้าเฮาเอาก่อน มันดีกว่าหมู่
อ๋อ
อาจารย์เพิ่นว่า
โดย
ก็ขั้นนั้นหลังหมู่หั่นมันบ่จักปานใดเพิ่นว่าจังซั่น
โดยต้องปลูกแต่เช้าเนาะ
หากได้ดีอยู่แต่ว่าบ่จักปานใด
โดยก็คือติดเพิ่น
ก็เข้าใจว่า เฮาก็จะได้ดีแหล้วจะเอาก่อนหมู่นะ
เอาก่อนหมู่เนาะ
จะเอาก่อนหมู่
โดย มาได้จะเมื่อเลย
10มื้อนี่พอดีได้ไปแต่โทรหาเจ้าโทรก็บ่ติดได้ก็แล้วโอ๊ยเดี๋ยวบ่เรากดกันแล้วบ่นี่
บ่ได้เข้า Facebook มีแต่อยู่แฟนเพจอย่างเดียว
เป็นเพจก็บ่รู้จักเลยนะไม่ได้เฟซบุ๊กเดี๋ยวข่อยนี่เอ้ยเนาะ
มีแต่ Facebook เขาเนาะ เบอร์โทร
เขาก็โทรไปหาไอ้พ่อนตอนเมื่อวานนี่
เบอร์โทรเจ้าก็โทรหาเฮาจะบ่
โทรก็บ่ติดบ่เปิดได้
โอ้โหแล้วเว้ย
บ่ติดบ่ว่าบ่ติด
บ่มัน
บ่ติด
ได้
เอ
เดี๋ยวสิผูกตำลังก็ได้เนาะพี่น้อง
อ ก็ได
กำลังก็ได้ไปก่อนก็ดี
้
โดย
บุญมีคือเก่า
เพราะว่า
มีโซ่คือเก่า
หนึ่งมากกะ
ไปดวงดีเดี๋ยวเห็นเบาล่าเบาแอนนะ
อยากให้
บ่าวพรแล้วค่อยติดจะได้บ่าวพรเนี่ย
อันลูกเต้าแหล้ว
บ่าวแอนมื้อนี้ติดภารกิจบ่ได้มานำมีแต่บ่าวพรบ่าวน้อยบ่าวจอนมามื้อนี้เนาะ
เอาแน่ เออนี่แน่
ขอบคุณจ้าสบายสบาย
โดย
สบายเด้อสบาย
เนาะ
มีเองเลย
บัดนี้เฮาสิถามความรู้สึกแม่เฒ่า เป็นจังได๋แม่เฒ่าลูกมาฮอดเฮือนฮอดชานเลย
ป้าต้องภูมิใจเศร้าไห้หัวละบาทนี่เต้นก็ได้พอดก็ดี
ว้าวโธ่พี่น้องเอ้ย ตอนมาเมื่อแรกเห็นเราเจ้าก็ให้เลยบ่แม่เฒ่า
โอ้ย ไห้แล้วไม่นอก
เจ้าบ่ไปหับเอาเราอยู่พุ่น
ไปแล้ว
ไปหับเอาบอลมานู่นแหละ
อื
ลงของลงเซ่โลด
ม
อย่าลงแม่อย่าลงแม่บ่ลงลงลงว่ะ
โดย
ให้แล้วตัวนี้มันกู้หมอ
30 ปีได้บ่
45
45
โดย
อ๋อ45 ปี โอ้โดนแฮงเลยเนาะ
ไอ้ว่าข่อยโดนกมูได้ดีเพราะ
โดนเติบได้
โดนเนาะ
ว่าตามหานะ
เคสเจ้านี่คือแบบโดนที่สุดนี่เนาะ
โดนที่สุด
โดนสุด
อ๋อ
45 ปีแบบเพิ่นบ่ได้ติดต่อกลับมานะบ่
จนว่าไปแจกเขาอยู่ปากเซ่
เพราะว่าติดต่อบ่ได้เลย
โดย
ก็ยังว่า
ติดต่อบ่ได้
สามเสือไปแจกกับพ่อ
กินก็นั่งกินข้าว
โต
กินเบียร์ใช่ไหม
เนาะเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีเหล้ามีหยังหลายๆอย่าง
โอ้ยบ่ตอนได้ลูกชายข่อยมา
โดย
ข่อยขึ้นฮอด
กินน้ำกินน้ำเลย
ขนาดข่อยไปจักทางไปไปหอนนโพนะเก่งบ่ได้
แม่
ภาคเซโนพู
เจ้าเขาบอกไปอันน่ะฮอดหลัก35โพด
ไกล
ไป
ไกลบ่
ฮอดปาก
ฮอดใช้ก็เฒ่า
ทาง
นโพนะเก่งพุ่นเด้
ปอไปหยังฮอดพุ่น
ไปเรื่อย
ไปหาไผน่ะ
ไปหา แล้ว
ทำอีกก็ไปหาดองไปหาลูกชายเลยไปหา
อัน บานิกา
ไปหาเขาพร้อม
บ่ แต่ว่าไปหามันโอ้ยไปเบิ่งดวงเบิ่งดาว
อ๋อคือบ่แวะเฮาแน่ซะ
ว่าบ่จัก
เอาบ่จักหมู่ลงก็ยังว่ารัก้ 35 นี่ล
คันรู้จักแฮงแว่แล วเว้ยเนาะ
โทรหาเฮาก็ได้
งวางได โทรก็บ่เป็นบัดเอาเว้นเนี่ยเฮ็ดจังไดแล้ว
บ่คันรู้จัก ไปจังได
เลย เออเนาะพี่น้องเอ้ย
คิดว่าเจ้า
กินก่อนได้กินข้าว
มาได้ไม่เท่าเอ้ย
เดินอาหารก่อน
เนาะเพราะว่า
เห็นอันยังพอชาติกับเจ้าย่าง
น้องสาวก็อยากเห็น
โอ้ย
ใช่น้องสาว
มาแสดง
คือเจ้าเมื่อกี้น้องสาวก็ได้
ตานั่น
นั่นเลยน้องสาวก็ได้
ก็คือน้องสาวหล่านั่นน่ะ
โอ้คนผู้ร้องติดจากข่อยแล้ว
เรามาแต่ไทยคือกันบ่
มากันผู้นั้นแหละเอามา
อ๋อคือลาวเหรอบ่
มีบ่แข็ง
โดยโดยโดย
สาวกลาง
นั่งนั่งนั่ง
กูเด้
เพิ่นเลยติดต่อบ่ล่ะเมื่อไหร่ก็กายติดต่อบ่
บ่าวพร
บ่พ่อได้คอย
เฉพาะบ่าวพรจังว่านั่นน่ะไปบ่ผูกแขนเราอ่ะเนาะโดยสบายดีเด้อ
บาย
อันนี้คือน้องสาวแท้ๆเลยเนาะ
ลูกสาวนี่ผู้ติดผู้นี่
นี่อันผู้นี้ผู้ใหญ่ผู้น้อย
อันนี้คนกกเลยนี่เนาะ
คนผู้ใหญ่แล้วผู้หมู่แล้ว
กหมู่เลย
จังว่า
ก็คือเราเห็นงานอยู่แถวใดเจ้า
เคยเฮ็ดงานอยู่นะ
อายุยา
อยุธยา
ลำลูกกา
ลำลูกกา
โดย ก็เลยว่าติดต่อเอื้อยได้ไปเฮ็ดงานประมาณในเดือนกว่าติดต่อเอื้อยได้ก็เลยว่าพักงานไปตั้งแต่วันที่ 1หาเอื้อยว่าแม่บอกว่าให้เอาเอื้อยมาส่งก่อน
อืม
ก็เลยว่าเออก็เลยถ่า
โดย นั่งรถมาแต่พุ่นไกลบ่เอ้ย
ก็คืนหนึ่งกลับมาอยู่เดียววันหนึ่งเนี่ยเข้าเลยคืนหนึ่ง
เออ
2 วันเอ้ย2 คืนก็วันหนึ่ง
2 คืน 3 วัน
2 คืนกับ 3 วัน
โดย2 คืน 3 วัน
เนาะก็ค่อนข้างที่เมื่อยเติบได้นั่งรถก็ได้เนาะก็ดีแล้วมาฮอดมาฮอดเทือนฮอดซานแล้วเนาะ
โอ้ดีใจเลยเนาะ
เออ
เออภูมิใจ
แบบมัน
เอ้ยมาหาไปไกล
ไม่เท่าไม่เท่าก็สิยิ้มข้างแล้วเนาะไม่เท่าเนาะเนาะ
อยู่
เอาพี่น้องเบิ่งสีหน้าเราก็พูดเนาะว่าเราดีใจสำใดเนาะพี่น้องเอ้ย
กินนี่
เนาะ
คือบ่เมาหรอกพวก
โดย
มันขึ้น
นัด
ไปเดี๋ยว
ว้าวให้มา
เข้าไปผูกแขนให้เอื้อยเพิ่นก่อนเนาะจะเด็กจะหน่อยเนาะ
แต่
ตอนนี้ก็เข้ามาผูกแขนเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดยไอ้นี่ว่าลูกตัวเองเอานี่คือน้อง
เอาไปยังไปยัง
ไม่ได้แนวนี้ถือว่าเป็นลูกตัวใดบาท
ในบ้าน
ถือเป็นลูกพ่อ
บ้านแล้วเว้ย
เต่าในบ้านในกองนี่
ที่เป็นลูกในบ้านนะบ้านในสวนเฮาเด้เออ
เออ
ดีแล้วเลย
ว่า
ดีก็ดีใจเด้เห็นว่าลูกป้ามาได้นะ
อาจจะมาเลย
ดีก็ดีใจ
มาหอดแล้วเนาะ
เห็นว่า
ดีเป็นเอง
ลูกมันพามาได้นะ
วันนี้จะมีแต่แง่คอแม่ได้บัดนี้เพิ่นสิดีเป็นเองได้เนาะรับไว้รับไว้เก่าเนาะมาได้ก็ได้ ว่าเส้นกลางก็ได้เนาะ
ว่าโอ้ย
มาเรียบร้อย
ດຽວເຮົາກໍຜູກໃຫ້ບ່າວພອນໄດ້ບັດນີ້ ແມ່ນບໍ່ ໄປຜູກໃຫ້ນ້ອງກໍໄດ້
ໂດ ย
ເອີ ຜູກໃຫ້ນ້ອງກໍໄດ້
ขอบใจ
ນະ
โอ้เพื่อที่ได้พ่อกันกับโดนได้เลยเนาะ
เพื่อจะได้พ่อกับ อันตราย ว่าไก่ดีแล้ว ลูก
มื้อได้สิกลับแต่บัดนี้นะ
มา
ໄປກັບ ມືໄດ້ພອນ
มื อที่สามมันเหรอ
ວ່າໄອ້ເບິ່ງນ້ອງວ່າໂອ້ຍເອີລືມຕາຍ ແລ້ວໄປເອົາເດີ ນັ້ນຄືການບອກພີ່ນ້ອງ
นะ
โอ้ผมเป็นหยังดอกผู้ให้เครดิตบ่พรมานะ
ເອີ ໄປຈຳໄດ້ແຕ່ບ່າວພອນໃນດຽວນີ້
ก็เพิ่งคลิปของมาพรเยอะกว่า
ตะกี้เนาะตะกี้เบิ่งของบ่พรหลาย
ครับ ผมจะเพิ่งของมาพรมากกว่า
โดย
ที่ใต้อะ
ของเบาบาคอนเพิ่น เอาคนน่ะ
ไอ้เมื่อวันก่อนนะ
FC หลายได้บ่พรก็ได้เนาะ
ครับ
มันยื่นแล้วแหวน
บ่ให้น้องเด้อ
ให้พึ่งเงิน
ให้โชคดีเด้อบ่พรเด้อ ให้เป็นพี่เป็นน้องไปตลอดไปเด้อ
ให้พึ่งพี่น้อง
ເອີ
ดีไปได้เด้อ
แห้ง จะไข่ที่เราจะได้อันตรายได้
เพิ่นจะได้พ่อกันเนาะ
พ่อ
โดนจะพ่อกัน
เขาบ่ขอบใจเด้ลูกเต้าเนาะ
คนเฒ่าเราดี
ໄປ นั่งบ่ได้ไปไปยังมันไม่ได้
ใจ ดีใจจนพ่อยังบ่ถึงแล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้บอกเลย30 ปีบ่
30 ปีบ่ได้เห็น
จุ่มเงินนะปานนี้ก็ได้คือว่าตายบ่แหละ
ອາແລ້ໄປພອນເອີຍ ຂໍເປັນພີ່ເປັນນ້ອງເປັນອ້າຍເປັນນ້ອງເດີ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີອ້າຍເດີ ຂໍໃຫ້ FC ເຈົ້າຄົນນີ້ ຂໍໃຫ້ໄດ້
ไปทางนั้นก็ไปแวะกันได้เด้อ ไปทางนั้นก็ไปแวะกันได้
ໃຫ້ເບີໂທນີ້ໄປຈັກ
ไปแวะกันก็ได้เนาะอยู่แถวหลัก35เด้อไปเฒ่าเด้อ
แม่ลูกเด้อ
ແລ້ວ35ຢູ່ໄປຮອດແລ້ວບໍ່ຈັກ
บ่มีเบอร์โทรเขาเนาะ
ເອີ ຍັງວ່າຂໍເບີໂທຫາເງິນຫາທອງ ຫຼືໄປຫາລູກໄປໃຫ້ມາ ໃສ່ຢູ່ໃດໄປຮອດໃຫ້ມີ
ใช่
ໃຫ້ແມ່ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ
ເດີ ໄອ້ພອນ ໄປແທນເອົາຜູ້ບ່າວໄດ້ບາດນີ້ເດີ ຄັນວ່າຍັງບໍ່ມີລູກມີເມຍກໍຂໍໃຫ້ມາທາງນີ້ເດີ ເຈັດ ມາອ້າຍ
โดย
ເດີ ຄັນເຈົ້າຍັງບໍ່ມີລູກມີເມຍ ໃຫ້ມາຫາຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ມີລູກມີຜົວເດ້ນີ້ນະ ໄອ້ແຟງ
เด้นี่บ่ในช่องยูทูบเขาได้เลยนี่คะแนนว่าโสดนะ
ໂດຍ
โสดนี่บ่
คนชั่วให้ ไปนะทุกอย่างแหละน้องอาศัยเจ้า หาเป็นเดิน
เจ้าคือกันเด้ออ้ายเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ที่หาเอื้อยข้อยเจอเด้ออ้ายเด้อ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ເຮັດເງິນໃຫ້ໄດ້ເງິນ ຄິດທອງໃຫ້ໄດ້ທອງເດີອ້າຍເດີ. ໂດຍ ຄິດໃຫ້ໄດ້ເມຍກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເມຍເດີອ້າຍເດີ.
ເປັນນ້ອງເຂີຍໄປເດີ.
ອ້າຍຄືກັນ ອ້າຍ ເຈົ້າຜູ້ສູ້ຜູ້ງາມເນາະ ໃຈຫຼາຍໃຈເລີຍເດີ ໃຫ້ຮັກແຕ່ຂ້ອຍຜູ້ດຽວເດີອ້າຍເດີ.
ໂອ້
ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າເດີ.
ມາ ອ້າວ ຢູ່ດີມີແຮງເດີລູກເດີ ໄດ້ເພິ່ງພາອາໄສເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄມ້ແມ່ ແມ່ຜູ້ເປັນຕາເອົານີ້ ລູກເບິ່ງຊິກໍພູມໃຈ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບໍ່ຈັກເວົ້າຈັກວ່າອີ່ຫຍັງ ແມ່ນະ ແມ່ຄົນຊື່ໆ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີລະ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ມາລູກຜູ້ນັ້ນມາ.
ໄປໄປ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ບໍ່ເຄີຍພໍ້ ກໍດຽວຈະມາຈັບ. ອ້າວ
ອັນນີ້ຄືຍັງມາບໍ່ຄົບໄດ໋ແມ່ ທີມງານນະ ຍັງຂາດຜູ້ໜຶ່ງ.
ໄປຫາແມ່ນີ້ແຫຼະເວີຍ ໄປໃສໄປຫາແມ່.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ເນາະ.
ສາທຸ ຄັນໄປຫາມາແວ່ກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນເນາະ.
ໂອ້ຍ
ຮັບເປັນລູກເນາະ.
ເຈົ້າ
ແມ່ນ ຂະໜາດເຮົາເວົ້າລາວ ກໍຮ້ອງບ່າວພອນເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ເອື້ອຍຂ້ອຍນັ້ນເດີ ໄມ້ປ້ອງໄວ້ໃຫ້ຂ້ອຍນັ້ນ.
ບ່າວນ້ອຍ
ບ່າວນ້ອຍເດີ
ມ່ວນລາວຊິຜູກແຂນໃຫ້.
ອັນຄົນທີ່ພາມາເປັນນ້ອງເຂີຍໄປເດີເຈົ້າເດີ. ວ່າໄດ້ໄປນີ້ກູເປັນນ້ອງເຂີຍໄປ ໄປນ້ອງເຂີຍເນາະ. ມັນຍັງພໍ່ກັບແມ່ກໍດີ
ເນາະ
ໃຫ້ທີ່ລະຫຼາຍໆເດີ ລະເດີ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ແມ່ມາຄົນຫຼໍ່ກໍໄດ້.
ຄົນຫຼໍ່ອີກແລ້ວ
ຄົນໄດ້.
ໂດຍ.
ເປັນຄົນກັນເອງ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຈະມີ FC ຫຼາຍໆເດີ ເດີ.
ນີ້ບ່າວຈອນ
ບ່າວຈອນ ນັ້ນ ຮຽກຊື່ບໍ່ຖືກ.
ນີ້ແຫຼະ.
ບ່າວຈອນ.
ດຽວຂ້ອຍ
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໂອ້
ບ່າວຈອນເດີ ບ່າວຈອນເດີ ບ່າວຈອນ ບ່າວພອນນະ ເຮົາຊິຫາລົດຄົນລະຄູ່ເລີຍນະ.
ໂດຍ.
ແຮງກໍບໍ່ຊີ້ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ຊີ້ແລ້ວນະ ໄປໄຫນກັນເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຜູກຄໍຕໍ່ແຂນແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ເຫັນລູກເລີຍມັນມີແຮງ ເຫັນລູກມາບັດນີ້ເປັນແຮງແຮງຄ່ະ.
ທາງແມ່ມັນຄືຊິດີໃຈຂະໜາດເນາະ.
ວ່າໂທ້ ເຫັນມາເຈົ້າມາ ເຫັນແຕ່ຝົນກໍບໍ່ຄັກ ເຫັນເຈົ້າມາ ຈະແມ່ນ ຂ້ອຍພູມໃຈປານ
ໂດຍ ໂອ້ ແມ່ມັນດີໃຈ.
ນີ້ຄືແບບສຸດຍອດເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ເປັນແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເຫັນໜ້າລູກໜ້າເຕົ້າແລ້ວແບບວ່າ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຈົນວ່າເຈົ້ານັ້ນຄືລູກຄົນອື່ນ ຂ້ອຍເປັນລູກຂ້ອຍ
ໂດຍ
ແພງ
ໂດຍ
ກໍຫາລູກໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້
ສ່ຳຕາຍແລ້ວໄດ້ເກີດໃໝ່ເນາະແມ່ເນາະ.
ເກີດແລ້ວໃດ
ເກີດແລ້ວ
ມັນເບິດແລ້ວ ມັນແຈກເຂົ້າແລ້ວໃດ ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ ແຈກເຂົ້າແຈກ
ອໍ ນ້ຳ ເຈົ້າໄດ້ແຈກເຂົ້າຫາຮຽບຮ້ອຍ.
ແຈກກໍແຈກຢູ່ເມືອງລາວ ຂ້ອຍກໍບໍ່ແຈກ ຂ້ອຍໄປແຈກເມືອງໄທ ລູກຂ້ອຍໄປຕາຍຢູ່ເມືອງໄທ.
ໂດຍ.
ລູກຈັກຄົນກໍທັງເບິດນະ ເອົາເລີຍ
15 ໝໍກຳ
15 ໝໍ
ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ກີ້ວ່າຍັງສາມ ບໍ່ໂອ້ມາ
ຍັງເຫຼືອຈັກຄົນບັດນີ້ນະ?
ເອີ
ຍັງເຫຼືອຈັກຄົນບັດນີ້?
ຍັງເຫຼືອສີ່ບາດ ລູກເອົາມາໃຫ້ເລີຍເດ້ ສີ່ກໍຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ຫົກ ເກົ້າຄົນເລີຍເດ້ບາດເນາະ.
ຄົບເກົ້າບາດນີ້.
ໄດ້ມາເລີຍນີ້ສີ່
ເອົາ ເອົາ ໂດຍ ດີໃຈນຳເດີແມ່ເດີ. ເຮົາກໍເປັນລູກເຈົ້າອີກຄົນໜຶ່ງບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໃຫ້ໄດ້ເປັນລູກເປັນເຕົ້າໄດ້ ຮັກແພງ ຮັກແພງ
ໂດຍ ໂດຍ
ກັນ.
ອັນນີ້ເຮືອນໃຜສະ ບໍ່ແມ່?
ອັນຂອງເພິ່ນຜູ້ອັນນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ຜູ້ຜູກແຂນເມື່ອກີ້ນີ້ບໍ່?
ເອີຍ ນີ້ ບ້ານເພິ່ນ
ເຮືອນເພິ່ນເນາະນີ້ເນາະ.
ເຮືອນເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ມາກໍເອື້ອຍກໍມາປູໃຫ້ນີ້ ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ທັນໄດ້ປູ ປູແລ້ວກໍຈັ່ງໃຫ້ເຈົ້າມາ.
ໂດຍ ປູກະໂລຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ແຕ່ລະຄົນກໍຄືແບບໄປມີຄອບຄົວເບິດແຫຼະ ລູກລາວກໍໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກໍບໍ່ມີຄັກໄດ໋ ລູກຊາຍຫຼ້າຍັງບໍ່ທັນ
ລູກຊາຍຫຼ້າຍັງບໍ່ມີບໍ່? ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍມີແຫຼະເນາະ ເພິ່ນກຳລັງຫາເງິນຫາຄຳເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ປະອອກໄປນັ່ງກິນເຂົ້ານຳກັນແມ່.
ອັນນີ້ພາເຂົ້າພານ້ຳມາພີ່ນ້ອງມາໃຫ້
ຂ້າງົວສອງໂຕເລີຍ.
ຂ້າງົວສອງໂຕ. ນີ້ເນາະ ລາບຊີ້ນພີ່ນ້ອງ ລາບຊີ້ນ.
ລາບຊີ້ນ.
ອັນນີ້
ແມ່ກໍບໍ່ມີ
ອົບກະດູກ.
ເອົາ
ລັກເລ່ນກໍຄືຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ຜູ້ແມ່ນະ ມັນກໍທຳໄດ້ຢ່າງນີ້ລະ.
ນີ້ຈະເປັນຄົນມາໃນງານເນາະ ຜູກແຂນ ເພິ່ນກໍຜູກແຂນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະທາງເຮົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງບ່າວພອນ ບ່າວນ້ອຍເພິ່ນກະຊິຂໍສຳພາດທາງເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ທາງເຮົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກະຊິພາກັນເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ກະຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະຊິພາກັນກັບໄທເນາະ ກັບຜົວທີ່ວ່າເປັນຄົນໄທ ເພິ່ນຊິພາກັນກັບມື້ອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເດີນທາງຕໍ່ເນາະ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍທາງຜົວເພິ່ນກະຍັງມີງານຄ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນໂທນຳເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫຼິ້ນສົງການຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາຢ້ຽມຢາມພໍ່ແມ່ເພິ່ນ ມາຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນເນາະ ກັບໄປສູ່ງານຢູ່ໄທຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບ່າວຈອນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ກົດ Subscribe ຫຼືກົດສັ່ນກະດິ່ງໃຫ້ບ່າວຈອນນຳເນາະ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງຂອງເຮົາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ.